เพียงพอแล้ว ก็ได้ครับ จริงๆจริงๆจริงๆเรา มีเท่าไหร่เราก็ใส่ไปแค่นั้นก็ได้ครับ คือมันตรวจสอบได้ ตรวจสอบได้ เราจะยื่นไปแค่นั้นก็ได้นะฮะไม่แต่ว่าถ้ามีครบก็ใส่ไปครบเถอะ นะครับ เพื่อง่ายต่อแบบ การพิจารณาเจ้าหนี้ก็จะไอเจ้าหน้าที่เวลาเขาพิจารณาก็เห็นเอกสารเราครบตรวจตรงกันปุ๊บอ่ะจะไม่ได้ต้องเสียเวลาพิจารณานึกออกไหมนึกถึงในมุมทางปฏิบัติ สมมุติว่าผมเป็นฝ่ายพิจารณาใช่ไหม ของพี่นุชเนาะสมมติว่าพี่ส่งมาเพราะเอกสารหลักฐานอย่างนี้อย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่ ผมเนี่ย จะพิจารณาให้พี่เนี่ย ขอหน้ากรมธรรม์พี่เพิ่ม มันก็มีโอกาสอยู่นะ แต่ถ้าเขาตรวจได้ ก็ดีไปนะมันตอบไม่ได้เลย แต่ถ้าเรามีครบอ่ะ เราก็ใส่ไปให้หมดจริงเพื่ออะไร เพื่อปิดช่องที่จะให้เขาเนี่ยจะมาขออะไรเพิ่มเติมจะได้ไม่เสียเวลาถ้าเรามีครบอ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณใหม่ครับผมคุณใหม่ครับน่ารักมากเลยครับผมขอบคุณครับสำหรับ ให้ของขวัญ TikTok นะครับ คือถ้าเรามีครบเราก็ใส่ไปให้หมดแหละ เราไม่ต้องกักไว้นะครับ เพื่อความสะดวกของเราเองนะ แต่ถ้าไม่มีมีเท่าไหร่ก็ใส่แค่นั้นนะครับยื่นแนบไปแค่นั้นนะครับ อันเนี้ย ก็อาจจะแบบประมาณนั้นนะฮะขออนุญาตยืดขานะครับเพราะว่าปวดขา ผมนวดขาอยู่นะ มันประมาณนั้นแหละ นะครับ แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆเราก็เอาเท่าที่มีครับผม ไม่ได้แบบ ซีเรียสมากครับ นะครับผมสวัสดีสวัสดีใครผ่านมาแวะทักทายครับแวะทักทายครับผม สวัสดีครับ